ดีครับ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 นี่นะครับ
उल्टा उल्टा उल्टा
เลิกงานนะครับละหมาดเสร็จนะครับ มื้อเย็นนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวกับแมวครับ แมวมาแย่งครับเนี่ยครับ
भाभी एक
หาลาด
ये
เล่าเราเนี่ย มันก็มานั่งสลอนตาดำๆอย่างเงี้ยแล้วจะให้ผมทำยังไงวะ ผมก็สงสารมันนะครับ ในใจหนึ่งผมก็หิวนะครับ แย่งกินกับแมวนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผมก็จะต้องแบบยังไงวะอืมก็สงสารมันมากอยู่นะครับแต่ก็ต้องแบ่งมันกินด้วยนะครับ
पीछे में देखो।
ผมจะเอาคนละครึ่งคนละครึ่งคนละนิดคนละหน่อยกันไปไอ้พวกนี้อ่ะ
भाई
อ่ะเดี๋ยวจะเพิ่ง นี่นี่เอาเนี่ยเอาเมียวเมียว
थोड़ा थोड़ा खाओ, गर्म गरम हो रही है। एक पचास बार।
อืม
अच्छा भाई
ครับ
आ जाओ।
เออพอละมั้งปลา
उसको काम पसंद नहीं है।
हम्म
उसको खाना तो काम बजा पसंद।
हम्म
อืมอ่ะ
अच्छा भाई को खाना पसंद नहीं है।
อืม
जाओ भाई जाओ।
जाओ बच्चा जाओ, पढ़ो पढ़ो, जगह पढ़ो। आज निशान भी लाला भी खाना नहीं खाया ना, वो उधर दिया दुकान में खा लिया।
हम्म। उसने तो इधर भी खाया।
इधर नहीं नहीं खाया।
नहीं, बारह बजे।
बारह बजे
बारह बजे उसने खाया इधर।
खाएगा,
हाँ,
खा लिया था।
खा लिया था।
मेरे को ख्याल में निशान को भूख लगती है हर बार।
<laughs>
घंटे में दो बार खाता है।
मुर्दाबाद नहीं जिंदाबाद,
पूरा।
मुर्दाबाद।
तन्नोक दिया गया ना,
जबरदस्त
अभी जिंदाबाद का मुर्दा।
जिंदाबाद। आ जाओ थोड़ा थोड़ा खाओ,
ओके।
गर्मी है।
نلن د کار کله کله مونږ دی راله مخې ته نه۔
โคตรนะซัม
کور ته نه ځم، ښځه نشته۔
คาซานิชแต่ แปลว่าไม่กลับบ้านนะครับ เพราะไม่มีผู้สาวนะครับ
ไม่มีเมีย
ไม่มีเมียนะครับ ไม่เลยไม่กลับบ้านนะครับ
อืม
โกตนะซัมคาซานิชแต่
ښځه نشته۔
นี่ก็คือ teacher สอนภาษาอินเดียผมนะครับ <laughs> เนี่ยครับ ผมมีทั้ง teacher สอนภาษาพม่า teacher สอนภาษาอังกฤษ teacher สอนภาษาอินเดียสาม
तुर्की तुर्की।
สามภาษาเลย <laughs> สามภาษาครับ โกตนะซัมคาซานิชแต่นะครับ ไม่มีผู้สาวนะครับ เลยไม่กลับบ้านใช่ไหมล่ะ ถ้ามีนะครับผมคงจะอยู่บ้านทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ไม่ออกไปไหนเลยนะครับ
ไม่อยากกลับบ้าน
ไปทำอะไรต่อมีอะไรนะครับ นี่ครับ อะไรต่อมีอะไรนะครับ นี่ครับ
कोर्ता
หืม ขาวโบ๊ะเลย ผมก็เหนื่อยแล้วชีวิตผมเดินทางมาตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่ผมอยู่ในท้องผมก็เดินทางนะครับ แม่ผมนะครับ จะต้องนะครับ ย้ายบ้านไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีนะครับ
ना बस
นะครับ จากอยุธยานะครับ
मेरा बकल
ไปยัน สุไหงโกลกนะครับ เพราะผมเกิดมานะครับ ได้อายุ อายุตั้งแต่จำความได้ ผมก็เดินทางมาตลอดเลย หลายจังหวัดมากเลยกว่าจะโตเนี่ย เกิดกาฬสินธุ์ อ่า แล้วก็ช่วงหัดเดินเนี่ยอยู่ บ้านเชียง แล้วก็ ย้ายไปจังหวัดตาก
खाओ भाई।
ไปอยู่ลำปางพิจิตรเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน อุดร
बाद में पराठा खाएगा।
ศรีสะเกษ มั่วกันไปหมด ตอนเรียนผมก็ไปเรียนหลายที่นะ
सब लोग चिकन का पराठा खाएगा।
ลพบุรี เชียงใหม่ กรุงเทพ
पराठा।
อ้าว เดินทางแบบ เหนื่อยอ่ะ แดกแม่งครับ แบ่งแมวด้วย แมวแมว
ځان سره خبرې دي.
วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวกับแมวนะครับผม สวัสดีครับผม